ไอเออร์ลิชเนี่ยทุกคนน่าจะมีแล้ว ส่วนอาราลีผมว่าน่าน่าจะมีกันนะ เพราะว่ามันเป็นตัวละครพื้นฟ้าด้วยเนาะและอีกอย่างมันซีซั่นสองแล้วทุกคน โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel THE KRIT STORY อีกเช่นเคยนะครับผมเราเดินทางมาจนถึงบอสตัวที่สี่แล้วนะ หัวหน้าตัวที่สี่แล้วสำหรับเกม Dragonheir Silent Gods ตีบอสธาตุนั่นเองนะในกิจกรรม กิจกรรมน้องออเดย์นะฮะหรือว่าเราสามารถต่อยอดไปได้จนถึงบอกนะก็คือการสำรวจต่างโลกเนาะอีกหนึ่งวันนะอีกเนาะอีกหนึ่งวันนะประมาณหนึ่งวันนะของผมที่จะมาถึงสามารถต่อยอดทีมได้หรือว่าเป็นใช้เป็นไอเดียหรือแนวทางได้นะวันนี้เรามาถึงคิวของบอสเออร์ซิลัสแล้วนะครับผมเออร์ซิลัสเป็น ฮีโร่ ตีประชิดเนาะเป็นตีประชิดแล้วก็แพ้ธาตุไฟนั่นเองนะเป้าหมายของเราเหมือนเดิมก็คือ ยี่สิบสอง เอ็ม นะครับผมมาดูข้อมูลบอสเลยดีกว่าบอสเออร์ซิลัสนะครับผมมีความต้านทาน สองร้อยหกสิบ เนาะก็คือตัวไหนที่จะแปะสถานะ debuff เนี่ยต้องมีค่าแม่นยำให้มันเกิน สองร้อยแปดสิบ หรือว่า สองร้อยหกสิบ ก็ได้นะครับผมก็สามารถแปะ debuff ได้แล้ว แล้วก็ศัตรูแพ้ธาตุไฟนะฮะนี่ก็ไม่มีอะไรนะ skill ติดตัวก็คือไอ้พวกรายละเอียด skill เนี่ยมันก็คือเอามาจากบอสไม่ใช่ดิเอามาจากฮีโร่ที่เรามีอยู่แล้วอ่ะคือถ้าอยากลงลึกเรื่องรายละเอียด skill เนี่ยสามารถไปดูในช่องผมได้นะผมทำไว้หมดแล้วทุกตัวละครในเกมนี้แล้วตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งอย่างซีซั่นสองแล้วก็ตั้งแต่ตัวละครฟ้ายันตัวละครทองเนี่ยเออทำไว้หมดทุกตัวแล้วนะครับผมแต่ว่านี่จะมาดูคร่าวๆแล้วกันนะ skill มันก็คือเอ่ออัญเชิญใช่ไหมพันธมิตรกระดูกขึ้นมานะครับผมในพื้นที่ของพันธมิตรที่ตายนะสามวินี่นั่นนะ skill ติดตัวเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่าวะสำหรับบอสตัวนี้หลักๆก็คือ skill นี้นะ skill อันเนี้ยมันจะคือ skill ที่มันใช้สองครั้งก่อนที่มันจะใช้ ulti เนาะก็คือทุบพื้นนะครับผมสร้างความเสียหายสามคูณสามหรือว่าหกช่องไปข้างหน้านี้ซึ่งตัวที่รับ damage จากบอสตัวเนี้ยก็จะเป็นแค่แทงตัวเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นตัวที่แนะนำผมก็จะแนะนำเป็นตัวทำ damage ที่เป็นตัวสายตีไกลทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งหมดเลยพวกตัวตีใกล้ถามว่าใช้ได้ไหมก็เอามาเล่นได้นะแต่ว่าอาจจะลำบากนิดนึงนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปถึงกิจกรรมต่างโลกแล้วอ่ะมันมี buff ต่างๆ buff เพิ่มถึก buff ตีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือจะเล่นตัวตีใกล้ก็มีไม่มีปัญหานะครับผมแต่ว่าในกรณีเนี่ยเราจะไม่มี buff กิวเข้ามาช่วยเลยจะใช้แกนจิตกับตัวละครที่มีบวกกับ item pure ๆเลยนะสำหรับกิจกรรมน้องออเดย์คือมันไม่มี buff ต่างโลกเข้ามาช่วยอ่ะเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำตัวละครที่เป็นตัวตีใกล้สักเท่าไหร่นะมันหนึ่งคือมันจะยืนไม่ไหวเพราะเวลาเราบิวเป็นตัว damage อ่ะคือเราจะไม่บิวเลือดอยู่แล้วไงเลือดมันจะเหลือแค่ประมาณ สี่ห้าหมื่นถูกไหมมันจะยืนได้ไม่นานนะพอมันยืนได้ไม่นานคือ damage มันตัว damage มันจะตายพอมันตายมันก็จะนะมันก็จะทำ damage ได้ไม่ไม่ไม่เยอะนะครับผมเผลอๆจะไม่ถึงเป้าหมายของเราคือ ยี่สิบสอง เอ็ม ด้วยซ้ำผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำตัวตีไกลเท่าไหร่เอ้ยไม่ใช่ไม่แนะนำตัวตีใกล้สักเท่าไหร่นะนี่ก็ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ อันนี้ skill ultimate ก็จะรอบตัวเองใช่ไหมสร้างความเสียหายรอบตัวเองเนี่ยเห็นปะคือตัวตีใกล้โดนแน่ๆนะแล้วก็จะมี buff ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วก็อัญเชิญโครงกระดูกมาอีกสองตัวแค่นั้นเลยนะไม่มีอะไรอันนี้มีกิมมิกนิดนึง skill นี้ถ้าเกิดว่ามีอัญเชิญเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งทำ damage ได้ มากเท่านั้นนะสำหรับตัวนี้ประมาณนี้เนาะประมาณนี้สำหรับข้อมูลข้อมูลของบอส อันนี้ผมก็ preset ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าตาประมาณนี้เลยมีผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีตัวแบบนี้กันก็คืออันดับแรกเลยฮอลัสทุกคนได้ฟรีอยู่แล้วตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถูกไหม login สามวันได้แน่ๆนี่ผมเลือกใช้ฮอลัสนะถามว่าไม่มีฮอลัสใช้ตัวอื่นได้ไหมก็ที่มีแนะนำที่จะเป็นสายสายแท้งใช่ไหมจะเป็นอีโซเดอร์นะอีโซเดอร์มาใช้แทนได้นะตำแหน่งตำแหน่งแท้งเนาะส่วนตำแหน่งการยืนอ่ะคือยืนยังไงก็ได้แหละนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่คือแท้งอาจจะเป็นตัวเดียวที่โดน damage นะนอกนั้นจะไม่โดน damage เลยนะถ้าแท้งไม่ตายยังไงก็ไม่โดนแต่ว่าผมไม่ไม่ยืนไม่จบนะเออร์ซิลัสอ่ะยืนยืนไม่จบยืนจบยากมากเพราะ damage หลังๆอ่ะ stack มันแรงนะครับผม stack มันแรงแต่ว่า damage มันถึงแน่นอนนะยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เอ็ม มันถึงแน่ๆนะสำหรับบอสเออร์ซิลัสเนี่ยถ้าไม่มีถ้าคือคือถ้ามีฮอลัสสมมุติว่าถ้าเราเอาฮอลัสอะไปไปอยู่ในทีมอื่นสมมุตินะเอาไปอยู่ในทีมอื่นเราสามารถใช้อีโซเดอร์ได้นะอย่างที่บอกไปใช้ใครได้อีกใช้น้องยามาร่าได้นะครับผมยามาร่าเป็นแทงก็ได้เพราะว่าน้องมีหักดาบด้วยแล้วก็ถึกด้วยเป็นแทงนะส่วนอีโซเดอร์ก็ดีอีโซเดอร์ก็แทงได้ใช่ไหมหักดาบได้แต่ผมผมยังไม่ได้ปั้นไงเนี่ยเวลเก้าสิบเองนี่ผมปั้นมาแล้วผมก็เลยใช้ฮอลัสนะครับผมตำแหน่งต่อไปเอ่อตัวทำ damage เออร์ซิลัสนะไม่ใช่เออร์ซิลัสผิดเออร์ลิชนะเออร์ลิชตัวนี้คือทุกคนได้ฟรีอยู่แล้วนะครับผมในซีซั่นหนึ่งถูกไหมได้ฟรีอยู่แล้วแจกฟรีทุกคนเล่นเนื้อเรื่องจนถึงเป้าหมายของมันก็บิวปกติเลยครับผมใส่ เอ ที เค ใส่คิดงคิ dam พลังโจมตีอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆไว้ก่อนเพราะว่าเอามาเป็นตัวทำ damage ถูกไหมแล้วก็เอ่อฮอลัสเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงก็คือใส่เป็นแท้งปกตินะเน้นเลือดเยอะๆเนี่ยดูดิเลือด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 หนักๆไว้ก่อนคือยิ่งเลือดเยอะยิ่งดีนะมันยิ่งถึกเนี่ยเลือดประมาณเกือบเกือบแสนสี่ไม่ใช่เกือบแสนสี่ประมาณแสนสี่เลยด้วยซ้ำนะเนี่ยเลือดเยอะมากแล้วก็ ตัว damage อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นผมเลือกใช้เป็นเนดด้านะครับผมเนี่ยผมใช้ตัวละครตีไกลเป็นตัว damage หมดเลยนะนี่ก็เป็นเนดด้าเนดด้ามีอะไรดีก็เคยพูดไปแล้วนะครับผม skill แรงมากนะ cooldown ค่อนข้างไวก็คือเราพูดไปตอนที่แนะนำตัวละครน่าน่าใช้อ่ะอยู่แล้วนะครับผมเนดด้าก็ใช้ได้ก็อัด เอ ที เค ปกติฮะ เอ ที เค คิแม่คิ dam นู่นนี่นั่นประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวผมจริงๆเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนของ ไม่เป็นไรประมาณนี้คือผมใช้ผมตีมาแล้วนะมันทะลุ ยี่สิบสอง เอ็ม อยู่แล้วเนาะแล้วก็ตำแหน่งที่สามนะตำแหน่งที่สามเป็นตัวแปะสถานะ debuff ผมเลือกใช้เป็นอาราลิคือไม่ได้เอามาเป็นทำ damage หรอกก็คือ damage ได้นิดหน่อยเพราะว่ามันมันไม่ตรงสายมันเป็นธาตุมืดใช่ไหมแต่ว่าผมเอามา combo เป็นธาตุห้าอยู่แล้วก็คือได้ combo ธาตุห้าแน่ๆแต่ว่า damage อาจจะมันมันไม่ได้คูณคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะปะไม่ได้คูณสองเพราะฉะนั้นมันก็เลยเอามาเป็นตัวแปะสถานะมากกว่านะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนของนิดนึงนะฮะโอเค ลืมไปเราต้องใส่ของอย่างนี้นะครับผมเพราะว่ามันทำหน้าที่แปะสถานะ debuff ใช่ไหมแล้วเราต้องคือมันแปะ debuff อยู่แล้วอ่ะจาก skill ultimate แล้วก็คือกดเกจแล้วก็ตัดเกจได้ด้วยนะพอมันใส่ skill ปุ๊บก็จะทำให้เอฟเฟกต์นี้ทำงานนะครับผมใส่ครบสามชิ้นเพิ่มพลังโจมตีให้พันธมิตรทั้งหมดเลยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวิไม่ได้เอามาทำ damage อะจริงๆเอามาเป็นตัวแปะ debuff แล้วก็ buff เพื่อนครับผมแล้วก็กดเกจด้วยกดเกจตัดเกจตำแหน่งที่สามส่วนตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่สี่เป็น support support ผมเลือกใช้เป็นอดอฟัสนะครับผมเพราะว่าอดอฟัสเอามาเสกโล่นะแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับผมไม่แย่นะ damage ไม่แย่เนี่ยดูดิ buff โล่ buff อะไรก็คือส่วนใหญ่มันจะเอาให้ฮอลัสนั่นแหละคือมันมันดีตรงอย่างหนึ่งก็คือเวลามันให้โล่ที่ที่ซ้ำอ่ะมันจะ heal ใช่ไหมและและ skill มันคือแจกโล่สอง skill เลยมันมันมัน heal ตลอดอยู่แล้วนะแล้วก็ฮอลัสอ่ะมันมันเสกโล่ด้วยตัวเองอยู่แล้วจาก skill ติดตัวของมันถูกไหมคือถ้ามันมีโล่อยู่แล้วอ่ะคือเวลาฮอลัสไม่ใช่เวลาอดอฟัสอ่ะมันมันไปเสกโล่ทับซ้ำอ่ะมันจะกลายเป็น heal แทนใช่ไหมคือมัน combo อ่ะอดอฟัสมัน combo กับฮอลัสอยู่แล้วในตัวผมก็เลยเลือกใช้คู่นี้นะครับผมส่วนหัวกัปตันมันมีอยู่อย่างเดียวให้ใช้ก็ใช้ไปนะเพิ่มเลือดประมาณนี้เนาะดอฟัสก็ของก็ประมาณใส่เห็นแจ้งเยอะๆไว้ก่อนนะครับผมนี่ดูดิเห็นแจ้งผมประมาณสี่ร้อยนะก็ทำ damage เป็นของแถมแล้วกันหลักๆก็คือค่าเห็นแจ้งเยอะๆไว้ก่อนนะครับผมนี่ผมใส่ของเท่าที่มีผมขอดูหน่อยดิว่ามันมีของอื่นให้มันใส่อีกไหมโอเคน่าจะประมาณนี้ใส่ค่าเห็นแจ้งนี่ค่าเห็นแจ้งผมเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่ร้อยสามสิบแล้วเยอะมากนะยิ่งเห็นแจ้งเยอะก็ยิ่งเสกโล่เยอะเพราะว่าโล่มันใช้ค่าเห็นแจ้งเนาะเห็นไหมแล้วก็ใช้ค่าเห็นแจ้งไม่พอใช้เลือดของเป้าหมายด้วยอย่างเงี้ยผมก็เลยใช้ฮอลัสให้มันเลือดเกือบเกือบแสนห้าเพราะเลือดมันเยอะใช่ไหมมันก็จะได้โล่เยอะด้วยนะครับผมมันจะได้ถึกอ่ะเพราะว่าทีมเนี่ยผมไม่ได้มีทีมไม่ได้มีตัวหักดาบแล้ว buff ผมก็ไม่ได้ไปห้ามมัน buff อืมเพราะผมไม่ได้ห้ามห้าม buff แบบผมก็ต้องแจกโล่แจกอะไรให้มันถึกไว้ก่อนคือเออร์ซิล่ามันจะแรงมากซึ่งทีมนี้จะยืนไม่จบห้านาทีนะแต่ว่า damage ทะลุแน่ๆนะ ยี่สิบสอง เอ็ม ส่วนตัวอื่นที่จะมาแนะนำเดี๋ยวผมค่อยพูดตอนหลังจากตีบอสเสร็จแล้วกัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยผมก็ปล่อย auto เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่ไม่อยาก auto อยากทำ damage ได้จริงๆจังๆเนื้อเนื้อเน้นๆผมก็ให้แนะนำให้เอาให้ให้กดมือเออริชเอานะ ถ้าเกิดว่าอยากทำแต้มให้เน้นๆน่ะแต่ถ้า auto ถามว่ามันถึงอยู่ไหมมันก็ถึงนะครับผม เพราะว่าอะไรผมถึงกดฮอลัสเอ้ยผมถึงกดกดเอ่อเออริชเพราะว่าบางทีเออริชอ่ะมันจะไปจ่าย skill ใส่ลูกน้อง ถ้า ultimate นะมันจะสุ่มใส่ลูกน้องพอลูกน้องมันไม่ติดสถานะก่อแตกเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้คือคนคนก่อแตกมีแค่เออร์ซิลัสคนเดียวใช่ไหมมันมันจะไปทำ damage กับคนที่ก่อแตกเยอะๆเยอะเยอะกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดผมใส่เงี้ยมันโดนสามเป้าหมายคือมันจะสุ่มแล้วพวกลูกน้องอ่ะมันจะไม่มีก่อแตกมันจะทำ damage ได้น้อยแต่ว่าไอตัวเออร์ซิลัสตัวบอสอ่ะมันเกาะมันแตกเห็นปะสถานะขึ้นอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็จะขยับมาตีแค่ให้มันโดนเออร์ซิลัสคนเดียว เนี่ยลูกชิ้นมันก็จะตกใส่หัวเออร์ซิลัสคนเดียวเลย นี่มันก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างดี เต็มเม็ดเต็มหน่วยลงหัวคนเดียวเลยห้าลูก นะครับผมแล้วมันเกาะมันแตกด้วยเมื่อกี้เนาะ มาแล้ว ก็ขยับไปใส่ ปั๊บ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 หนัก ก็อย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคือคนที่กดมีแค่คนเดียวก็คือ เออร์ซิลัสนอกนั้น auto เลยก็ได้นะครับผม auto เลยก็ได้ ดู damage ดิ ลงเต็มหัว โอเคอีก สิบ เอ็ม นะครับผมครึ่งทางแล้ว ฮอลัสก็ยังคงแทงได้อย่างเป็นปกติ ไม่มีปัญหาอะไร เนี่ยว่าตัวละครเพื่อนๆน่าจะพอมีคนอ่ะฮะถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นอดอลฟัสนะที่ที่คนส่วนใหญ่อาจจะจะมีบ้างไม่มีบ้างอ่ะแต่ว่าหลักๆอ่ะฮอลัสใช่ไหมเนด้า แล้วก็ อ่า ไอเออร์ลิชเนี่ยทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วส่วนอาดาลีผมว่าน่าน่าจะมีกันนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครพื้นฟ้าด้วยเนาะและอีกอย่างมันซีซั่นสองแล้วทุกคน พอมันเป็นซีซั่นสองอะทุกคนน่าจะพอมีกันอยู่แล้วป่ะ ทั้งเนด้าทั้งอาดาลีอ่ะ ใช่ไหม น่าจะมีกันอยู่แล้ว ฮอลัสอาจจะเริ่มยืนไม่ไหวแล้วทุกคน ไปยืนไม่ไหวแล้ว ก็ใส่ skill เลย ท้ายเรื่องสุดท้ายยี่สิบวิสุดท้ายที่มี โอเคก็เกือบ สามสิบ เอ็ม อยู่นะ ทำเป็นเล่น ใช่ไหมถ้าเกิดว่าผมกะดีๆมันอาจจะได้เยอะกว่านี้ปะ <laughs> ได้ถึง สามสิบ เอ็ม เลยก็ว่าได้นะครับผมถ้าเกิดกะดีๆนะก็ประมาณนี้เนาะประมาณนี้เมื่อกี้ผมลืมเปิดนี่ปะเออเปิดให้อยู่เนาะเออริชกับเนด้าแรงนะไม่แย่เนี่ยเกือบ สามสิบ เอ็ม เลยนะทะลุ ยี่สิบสอง เอ็ม ก็คือเป้าหมายของเรานะโอเคถามว่าไม่มีตัว เขาเรียกว่าไม่มีตัวตัวอันนี้ผมพูดแทงไปแล้วเนาะแล้วก็พูดถึงตัว sup ไปแล้วว่าไอ้ตัวแทงไปแล้วว่าถ้าเกิดไม่มีแบบไม่อยากจะใช้ฮอลัสหรือว่าเราเราเขาเรียกว่าอะไรนะเราเอาไปอยู่ทีมอื่นอ่ะเราก็จะใช้ตัวอีโซเดอร์เดี๋ยวผมขึ้นเรื่องไปดูเนาะมีอีโซเดอร์มีใครอ่ะน้องยามาล่าใช่ไหมแทนได้นะครับผมแล้วก็ตัว damage นะถ้าเกิดไม่ใช้เออร์ลิทไม่ใช้เนด้าแต่ผมถามว่ามันมันมันน่าจะมีกันอยู่แล้วไอเออร์ลิทอะทุกคนมีอยู่แล้วแต่เนด้ามันควรมีอยู่แล้วป่ะใน ไอ ดี อะถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้ใช่ไหมอยากจะใช้ตัวอื่นก็ได้ก็จะมีผมยกตัวอย่างเป็น ผมขึ้นรูปให้ดูเนาะมีไอตัวเนี่ยปืนฟ้าก็ใช้ได้นะใช้แทนเนด้าได้แล้วก็มีหลายๆตัวถ้าเกิดคนอยากจะใช้อาจจะเป็นพวกแบบแอสปาอะไรใช่ไหมเป็นพวกเฟลิซิตี้แม่มังกรอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมแม่มังกรแม่มังกรใช้ได้หรือว่าบางคนเขาก็อาจจะใช้ไลโกก็มีนะครับผมไลโกก็จะเอามาช่วย heal ได้แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีอดอฟัสเอาไลโกมาแทนอดอฟัสได้นะเพราะว่าเอามา heal ใช่ไหมแล้วก็เพิ่มป้องกันได้ด้วยนะสำหรับไลโกแล้วก็อย่างไลโกมันมี skill ที่ทำ damage ได้แรงแล้วก็ห้าม buff ด้วยก็คือไอ้ skill ultimate มันอะมันห้าม buff ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้บอสเออร์ซิลัสมันก็จะไม่ได้ buff เพิ่มพลังโจมตีก็ใช้ไลโกแทนอดอฟัสได้นะครับผมถ้าเกิดแล้วว่าเราไม่มีอดอฟัสอะนะใช้ใช้ไลโกได้เพราะไลโกทุกคนมีอยู่แล้วถูกไหมมันเป็นฮีโร่แจกฟรีตอนซีซั่นหนึ่งตอนไต่หออะถ้าเกิดตีครบหกสิบ หกสิบชั้นมันก็จะได้ไลโกมาก็เอาไลโกมาใช้ได้นะผมก็ปั้นมาเหมือนกันไลโกอ่ะแล้วก็จะเอามาใช้ในทีมทีมทีมสองทีมสามก็ว่ากันไปหรือว่าเราจะใช้ตัวอ่าฟิลลี่อะชื่ออะไรชื่อชื่อที่เออเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะผมก็จำชื่อตัวละครมันไม่ได้นะประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ช่อง THE KRIT STORY ด้วยถ้าเกิดว่าจะแนะนำ combo ใหม่ๆหรือว่าสามารถติชมหรือว่าแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับผมขอเชิงสร้างสรรค์หน่อยละกันนะไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ช่อง THE KRIT STORY ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่นะผมบ๊ายบาย